ไม่มียอมไม่อยากให้เกิดสตรีมมิ่งผูกขาดเจ้าเดียวในโลกแน่ๆ Paramount Skydance ตัดสินใจเกทับแถมจ่ายแพงกว่าด้วย นะ Netflix ให้เท่าไหร่2ล้านล้านกว่านี่ให้ไปเลย3ล้านล้านกว่าให้สูงกว่า Netflix ตั้ง8แสนล้านคู่แข่งนี้น่ากลัวแล้วนะครับสำหรับศึกซื้อกิจการ Warner Brothers ตำนานสตูดิโอของฮอลลีวูด102 ปีนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยบริษัทธนบุรีนอยสเติร์นจำกัด ไม่มียอมไม่อยากให้เกิดสตรีมมิ่งผูกขาดเจ้าเดียวในโลกแน่ๆ Paramount Skydance ตัดสินใจเกทับแถมจ่ายแพงกว่าด้วย นะ Netflix ให้เท่าไหร่2ล้านล้านกว่านี่ให้ไปเลย3ล้านล้านกว่าให้สูงกว่า Netflix ตั้ง8แสนล้านคู่แข่งนี้น่ากลัวแล้วนะครับสำหรับศึกซื้อกิจการ Warner Brothers ตำนานสตูดิโอของฮอลลีวูด102 ปีนะครับ เพียงแค่ผ่านพ้นมาไม่กี่ชั่วโมงยังไม่ทันข้ามสัปดาห์เลยครับหลังจากที่ Netflix นั้นประกาศเข้าซื้อกิจการ นะ ต้องบอกว่าเข้าซื้อทรัพย์สิน นะเข้าซื้อทรัพย์สินบางประเภทของ Warner Brothers ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ฮอลลีวูดของอเมริกาและชื่อดังระดับโลกปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาครับบริษัทที่มีชื่อว่า Paramount Skydance นี่ก็เป็นคู่แข่งนะจริงๆเนี่ย เขาบิดคู่กันอยู่เขาแข่งกันอยู่แต่ปรากฏว่า Netflix ประกาศไปเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมว่าจะใช้เงินทั้งหมดเนี่ยนะครับร่วมๆประมาณ80 กว่าล้านบาทเนี่ยนะฮะ 82,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 2.65 ล้านล้านบาทซื้อสินทรัพย์หน่วยธุรกิจของ Warner Brothers แต่เมื่อคืนเนี่ย Paramount Skydance คู่แข่งเนี่ยเขาประกาศออกมาเลยฮะว่าเขาจะขอซื้อสินทรัพย์ประเภทเดียวกันอย่างที่ Netflix เสนอนั่นแหละ แต่เป็นการซื้อแบบโดยตรงไปที่ผู้ถือหุ้นเลยนะฮะถ้าเป็นอย่างนี้ตามศัพท์ทฤษฎีทางการเงินในการควบรวมกิจการเขาจะเรียกว่า hostile takeover หรือ M&A Merger and Acquisition นะครับทีนี้ Paramount ประกาศอย่างนี้เนี่ยฮือฮาสิครับแสดงว่าเขาไม่ยอมที่จะให้ Netflix เนี่ยนะดูดีๆจะกลายเป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่ได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งต้นทุนลิขสิทธิ์แถมยังได้แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งในเครือของ Warner Brothers อย่าง HBO เนี่ยเข้าไปอย่างสบายๆและดีไม่ดีนะฮะยังจะได้สำนักข่าว CNN เข้าไปด้วยเพราะว่าเป็นหนึ่งในกิจการในเครือของ Warner Brothers ด้วยอีกต่างหากนี่นะครับ Paramount Skydance เลยบอกเลยขอซื้อยื่นซื้อไปที่ผู้ถือหุ้นเลยนะฮะแล้วให้เงินสูงกว่านะครับปรากฏว่าทุ่มงบประมาณในภาพรวมที่จะซื้อสินทรัพย์ทั้งหมดเหมือนอย่างที่ Netflix ซื้อเนี่ยนะฮะเป็นมูลค่าถึง 108,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 3.47 ล้านล้านบาท ขณะที่ Netflix ให้เท่าไหร่รู้ไหมฮะ 82,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 2.65 ล้านล้านบาทเท่ากับดีลนี้เนี่ยนะครับ Paramount Skydance เกทับขึ้นไปสูงกว่า 522,000 ล้านบาท ให้เยอะมากนะครับทีนี้การให้เยอะมากของเขาเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันเขาว่าตกลงแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเจ้าสาวตรงเนี้ยนะฮะก็คือ Warner Brothers จะ say yes กับใครนะครับอย่าลืมนะฮะ say ยังไงก็แล้วแต่ระยะทางยังไม่จบสิ้น เพราะมันต้องผ่านกระบวนการคณะกรรมการตรวจสอบการแข่งขันทางการค้าว่าคุณจะผูกขาดไม่ผูกขาด แถมดีลนี้ถ้าสมมติเกิดได้ในอเมริกา ก็ต้องไปดูซิครับว่าดีลนี้ในยุโรปในทวีปอื่นๆจะเจอของ คณะกรรมาการตรวจสอบว่าคุณผูกขาดอีกหรือไม่ไม่ง่ายนะฮะแต่ว่าเอาแค่ตรงนี้ก่อนแสดงว่าดูเดือดจริงๆนะครับทีนี้การซื้ออย่างนี้เนี่ยนายเดวิดเอลิสันประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่า CEO คุณไหมฮะนามสกุลเอลิสัน เขาเป็นลูกชายของมหาเศรษฐีที่รวยที่2ของโลก และรวยที่2ของอเมริกา พ่อของเขาคือใครรู้ไหมฮะให้ทาย พ่อของเขาเนี่ย นะเป็นระดับมหาเศรษฐีอันดับ2ของโลก และอันดับ2ของอเมริกาแลร์รี่เอลิสัน ถูกจัดอันดับใน Forbes ในบลูมเบิร์กมาอยู่ตลอดเวลา และคนนี้เป็นลูก และลูกคนนี้ตอนนี้ไปเป็น CEO ของบริษัทที่มีชื่อว่า Paramount Skydance ก็เป็นสื่อยักษ์ใหญ่ด้านบันเทิงของอเมริกานะครับเดวิดเอลิสันบอกเลยนะครับว่าการซื้อในรูปแบบนี้ก็จะเสนอซื้ออย่างนี้เลยนะ ถามว่าทำไมมูลค่ามันสูงขนาดนั้นก็ดูง่ายๆ เขาใช้ทั้งเงินสด และการใช้ทั้งหุ้นซื้อไปที่มูลค่าหุ้น โดยให้ราคาของมูลค่าหุ้นเนี่ยสูงกว่าราคาตลาด และสูงกว่าที่ Netflix ให้นะครับเขาให้ไปเท่าไหร่รู้ไหมฮะหุ้นละ30 ดอลลาร์สหรัฐหุ้นหนึ่งเขาจ่ายเลย960 บาท แต่ในขณะที่ Netflix ให้หุ้นละเท่าไหร่รู้ไหมฮะ23 เหรียญ25 เซนต์หุ้นละ745 บาท แต่นี่กล้าจ่ายหุ้นละ960 บาท นี่คือส่วนของหุ้นนะฮะเสร็จแล้วก็มีเงินสดส่วนหนึ่งซื้อนะครับทีนี้เงินสดเนี่ยนะครับปรากฏว่าโอ้โห มิน่าล่ะถึงกล้าทุ่มขนาดนี้ ปรากฏว่าเดวิดเอลิสันเนี่ยเขาจะใช้การระดมทุนในฝั่งที่เป็นเงินสดเนี่ยนะฮะมาจากครอบครัวเอลิสันซึ่งก็นั่นแหละครับเขาเป็นลูกชายของมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดอันดับ 2 ของโลกแลร์รี่เอลิสันนะครับและนอกจากนี้ก็ได้เงินทุนมาจากบริษัท RedBird Capital ก็เป็นบริษัทประเภทร่วมทุนในเอกชนที่มีความมั่งคั่ง พวกกิจการที่เป็นแบบ รวยเงียบ นะอันนี้เขาก็จะปล่อยเงินกู้ให้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ระดมเงินมาจาก 3 สถาบันการเงินในสหรัฐอเมริกาก็คือธนาคาร Citigroup ธนาคาร Bank of America แล้วก็ Global Apollo Management นะฮะนั้นศึกนี้น่าสนใจนะครับว่าที่สุดแล้วจะไปจบกันแบบไหน และมันอาจจะเป็นศึกที่จบก่อนคริสต์มาสอีฟกันหรือไม่ เพราะว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ ใครซื้อไปในครั้งนี้เคาะและใครแต่งงานด้วยเนี่ยนะฮะก็อย่างที่บอกไปเหมือนคลิปเมื่อวานเนี่ยนะฮะคุณได้ทั้งสตูดิโอโรงถ่ายภาพยนตร์ของ Warner Brothers คืออายุมัน102 ปีมันดูมันเก่านะ แต่จริงๆ แล้วเทคโนโลยีข้างในทุกสิ่งทุกอย่าง และลดต้นทุนในการหาสตูด้วย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพวกแพลตฟอร์มใหญ่ๆที่เป็นสตรีมมิ่งเนี่ยนะครับเขาพยายามลดต้นทุนในเรื่องของสตูดิโอในการถ่ายทำนะอันนี้ได้แน่ๆ2ลิขสิทธิ์ของภาพยนตร์ที่เป็นระดับตำนานของ Warner Brothers ไม่ว่าจะเป็นทั้งอะไรฮะ Harry Potter Game of the Thrones นี่เป็นต้นเนี่ยนะฮะ 3 ลิขสิทธิ์ของภาพยนตร์การ์ตูน DC Comics อันนี้น่าสนใจ เพราะตอนนี้สตรีมมิ่งพยายามจะใส่คอนเทนต์ให้ครบทุกช่วงทุกวัยทุก gen นะครับก็จะได้นี้ไปด้วย ขณะเดียวกันธุรกิจที่เกี่ยวกับสื่อ ซึ่งก็คือสำนักข่าว CNN ซึ่งอยู่ในเครือของ Warner Brothers อันนี้ก็จะได้โดยปริยาย ถ้าเกิดว่าแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์ที่ครบวงจรเรียบร้อยเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งสตูดิโอถ่ายทำก็สามารถประหยัดงบลงของตัวเองไปได้ มีคอนเทนต์ที่เป็นแบบระดับตำนานเป็นภาพยนตร์ลิขสิทธิ์ระดับตำนาน ซึ่งบางสตรีมมิ่งบางแพลตฟอร์มไม่มีก็ตัวเองก็จะได้ไปถูกไหมฮะยังได้สำนักข่าวเขาอีกนะครบเรื่องข่าวอีกต่างหากนะครับเกมเองก็ได้อีกต่างหากนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่าสนใจครับ ถ้าหากว่าจบลงแบบไหนแล้วก็เราจะได้เห็นสตรีมมิ่งที่ผูกขาดเกิดขึ้นในโลกใบนี้ จากค่ายไหนก็แล้วแต่ลองติดตามมาดูนะครับ